สวัสดีครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็สาธิตการใช้งานการขายหน้าร้านแบบใช้ชุดขายหน้าร้าน Android POS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหลักจะเป็นตัว Android POS ที่เป็น Terminal Touchscreen นะครับจะเป็นรุ่น T2 นะครับ NITA T2 แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวรับออเดอร์ตัวนี้หรือเครื่องคิดเงินแบบ Mobile POS Android ที่ชื่อว่า NITA V1S นะครับทั้ง2เครื่องเนี่ยจะทำงานประสานกันได้นะครับคือข้อมูลชุดข้อมูลจะเป็นชุดข้อมูลเดียวกันไม่ว่าจะเป็นรายการสินค้ารายชื่อพนักงานหรือว่ายอดขายเราก็สามารถดูแยกตามเครื่องได้นะครับเช่นตัวนี้ผมจะสาธิตการใช้งานคือเราจะสั่งสินค้าจากตัว Mobile Android นะครับตัวนี้เราสั่งตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนหมวดหมู่นะครับได้ตัวนี้แล้วเราก็สั่งหมวดหมู่อื่นๆที่เราต้องการได้นะครับ ก็กดที่หมวดหมู่ที่ต้องการนะครับเราก็เลือกสินค้าได้เลยนะครับเราสามารถกดบันทึกเพื่อพักโต๊ะนะครับหรือว่าพักออเดอร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับในเลขที่นี้ผมก็จะใส่เลขที่โต๊ะเป็นโต๊ะเบอร์12นะครับแล้วก็อาจจะใส่ชื่อลูกค้าหรือชื่อพนักงานที่รับออเดอร์ได้นะครับพอเรากดตกลงปุ๊บก็จะมีบิลไปพิมพ์ในห้องครัวได้นะครับแบบนี้ จะเป็นใบเสร็จที่สามารถพิมพ์ออกมาจากในห้องครัวผ่านตัวปรินเตอร์ที่เป็นพอร์ตแลนได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการคิดเงินเราสามารถคิดเงินผ่านเครื่องตัวนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะคิดเงินผ่านเครื่องตัว Android เครื่อง POS ตัวหลักตัวนี้ก็ได้นะครับเช่นกดเปิดโต๊ะขึ้นมาเราจะเห็นโต๊ะ12ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะครับเราสามารถ คิดเงินที่เครื่องแคชเชียร์ตัวนี้ก็ได้นะครับกดชำระเงินนะครับแล้วก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ ก็จะพิมพ์ใบเสร็จแล้วก็ลิ้นชักจะดีดมาอัตโนมัตินะครับหรือว่าเราจะคิดเงินผ่านตัวนี้ได้เลยแบบนี้นะครับกดชำระเงินชำระเงินได้เลยนะครับแล้วก็กดได้เลยแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็สามารถใช้ได้ทั้ง2รูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัวนี้ตัวใหญ่เอาไว้คิดเงินตัวนี้จะไปรับออเดอร์หรือจะไปคิดเงินด้วยก็ได้นะครับถ้าสนใจสินค้านะครับติดต่อได้เลยที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับเบอร์โทร 025301613 นะครับหรือจะเป็น Facebook ใน LINE แอดก็ได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับ